รู้ไหมครับ Z-link กับรถที่โหลดมันดียังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu Mu X นะครับโฉมปัจจุบันคันนี้เป็น Step Load นะครับโลด้านหน้าเปลี่ยนโช้คมาแล้วครับ Fin Series ด้านหลังเป็น Piggyback บับแปดครับสำหรับรถโหลดนะครับหลายๆคนมองว่า อาการที่โยนนะครับหรืออาการโคลงอาการโค้งไม่ดีน่าจะหายไปเพราะรถมันเตี้ยรถมันต่ำนะครับจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำลงมันน่าจะดีขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับอาการพวกนี้ยังมีอยู่แต่แค่มันน้อยลงกว่ารถที่สูงครับตัว Z-link จะเข้าไปทำให้อาการพวกนี้ครับมันน้อยลงไปอีก หรือมันแทบจะหายไปเลย กลายเป็นว่ารถคุณจะนิ่งขึ้น โค้งดีขึ้น อาการโยนหรืออาการย้วยถ้าปรับโช้คนิ่มก็จะหายไปครับ นี่คือสิ่งที่ Z-link จะช่วยในรถที่โหลดเตี้ยนะครับ ถ้าใครมองว่าโหลดแล้วยังมีอาการอยู่มาเลยครับ Z-link ช่วยคุณได้แน่นอน และ Z-link ยังทำให้ล้อสองข้างล้นเท่ากันด้วยครับ ลูกค้าบอกนิ่งขึ้นมากครับรถไม่โยนเลย อาการโยนที่มีในรถเตี้ยๆยังหายไปเลยครับ ใส่แล้วเขาบอกว่าโค้งมันมากครับ โค้งยับเลย นี่แหละครับ Z-link กับรถโหลดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง